ดำดง นั่งเย็บแผลมันดีๆหน่อยได้ไหม
ไม่เป็นอะไรดอกเขาไม่เห็นดอก
ทำไมถึงไม่เห็นอ่ะ
ไม่ได้ใส่
เดี๋ยว
อันนี้หัวเราะตาตีเลย
เอ้า โอ้โห
พ่อยับสุด
เย็บสวยเลยเหรอ
เอา
ชีวิตกู
หัวเราะ ลูกนั่งคิดอะไรอยู่อะ จ้ะแค่คิดก็ผิดแล้วจะถอยตัวกันนั้นหรือ เจ้าทำไม่ได้ดอก ข้าพเจ้าได้ล้อมชีวิตไปเจ้าหมดแล้ว มัดก่อนดู
ให้พูดใหม่ ให้พูดใหม่ว่าใครล้อมใคร
พ่อตบมือทำไม
ใครอ่ะ
จักแล้ว
ใครอ่ะ
จัก
จักคือใคร
ไม่รู้ แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเขาจะดึงออกมันไม่มี ตะไคร้วะ
ทำอะไร
เย็บแผล
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วไปใครจะช่วยเจ้า ให้ไป
มานี่มานี่นี่
โอ้ แป๊บนึง
โอ้ย
ขี้เกียจเอากระสุนออกเราเย็บแน่นนะ ให้มันฝังไว้เป็นเหล็กไหล ให้มันเป็นเหล็กไหล
เดี๋ยวมันตาย
ไม่เป็นไรดอก
เป็น
ลูกกระสุนนั้นข้าจะเปรียบเสมือนเป็นเหล็กไหลที่อยู่ในขาของข้า มัดแน่นนะขี้เกียจเอาออก
ไป
ไปเลย
ไปไหน
ไปนู่น
ไปทางโน้น เฮ้ย อยู่ในไหนอะ อยู่ในปาก เฮ้ย นี่ ตัดให้ ตัดแล้ว อ่ะ ข้าให้เจ้าเก็บปืนไว้
เจ้าอย่าถือเลย
เจ้าเก็บไว้แล้วกัน
อาวุธถืออันตรายขนาดนี้ข้าจะเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดี
โอ๊ย ดำดง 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 เฮ้ยไม่ตายอีกเหรอ ดำดงเจ้ายิงเข้าตัวเองแล้วนะ
ฮะ
แล้ว
โอ้รู้สึกชาๆต้นขา
เจ้ายิงเข้าตรงนั้นแล้วเจ้าต้องเย็บแผลหรือเปล่า
ตรงนั้นข้า คงจะเย็บไม่ได้ดอก เพราะข้าพเจ้ามีเหตุจำเป็น ข้าพเจ้า อายุ30แล้ว ถ้าเย็บตรงนั้นข้าพเจ้าจะไปเข้าห้องน้ำยังไง
เจ้าหมายถึงอะไรข้าหมายถึงต้นขานี่นะ
ก็ขาไม่มีขาเดินไปไงอะ
แน่
เออ